เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมกราบสวัสดีด้วยละกันนะครับวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็จะพาคุณผู้ชมมา ลองทางใหม่อีกแล้วนะครับรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย รอบที่สิบแล้วมั้งเนี่ยโอ้ตายแล้วมันอะไรของมันมาเนี่ยเฮ้ย มันอะไรของมันเนี่ยเอ้ยมันรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่เอ้ย ไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะจะพาคุณผู้ชมไปลองเลยว่าทางใหม่ของเราเนี่ยมันจะโอเคขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวกล้องหลุดอีกเออมาครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยครับผมนะกับซานี่ เอส วาย ห้าร้อย เอช ครับผมนะ นะปัจจัยหลักคือเกี่ยวกับคนขับนะครับคุณผู้ชมครับนะไปแท็กเจ็ดสิบเซน roller เก้าตัวนะครับ carrier สองตัวนะครับผมกระบอกสีดำนะครับผมนะ ลูกกี่ตีไปเลยสามคิวนะครับน้ำหนักตีไปเลยห้าสิบตันกว่าๆเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า อันนี้จะเป็นทรายนะคุณผู้ชม จะเป็นทรายจะเป็นทราย ทรายนี่ก็เขี่ยไม่จบไม่สิ้นสักทีเดินไปเท่าไหร่ก็เขี่ยเท่านั้น เดินไปตอนไหนก็เขี่ยตอนนั้นนะครับผมแม่ ไอ้บ้าเอ๋ย จืบอ่ะ จืบโอ้โห นี่ครับผมว่ากันไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ คือปัจจัยหลักขึ้นอยู่กับคนขับนะครับคุณผู้ชมครับ ปึ๊บอ่ะ โอ้บุมสุดแล้วว่ะ อะไรวะเนี่ยคืองานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคุณผู้ชมครับมา ผมทำทางไปสามรอบแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ย เฮ้ยถอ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 ย ไอ้รุ่นนี้มันค้ำขึ้นได้นะ มึงจะลงไปทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้ยหนอ อย่าอย่าจมนะเออคือมันดันได้ครับคุณผู้ชม มันดันได้นะครับ คนดูเห็นปะเนี่ยโอ้คนดูไม่เห็นอีกอ่ะ เดี๋ยวลองทางใหม่กันนะครับผม ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะโอ้ตายแล้ว เดี๋ยวลองทางใหม่กัน เดี๋ยวแต่งไอ้นี่ดีๆก่อน เออเออดันครับเอ้ย เอ้ย ดันครับดันเออดันเออ เออ โอ้ยเออโอ้โห พระเจ้า โอ้พระเจ้าพระเจ้าจอดเอ้ยพระเจ้าจอด นะครับผม อ่าคือใน construction นี่ดันสุดแทบจะตลอดเลยนะนะครับผมดัน control นะ แบบดันสุดดันสุดเลยอะแต่ว่าในเกมฟาร์มโอ้โหดันนิดเดียวมันเร็วชิบหาย เนี่ยผมแตกแค่เนี้ยเกมฟาร์มอะ ผมแตกแค่เนี้ยแม่งไปโคตรเร็วอะคุณผู้ชมเนี่ยผมแตกแค่นี้นะ คือไปแบบเร็วมากๆอะ ไปแบบฟาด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 เลยนะครับ แต่ในนี่นะโอ้โหต้องต้องต้องบังคับแบบเร็วจริงๆอ่ะมันถึงจะไปเร็วนะครับผม อืม นะครับคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราลองทดสอบอ่ารถดำเนาะคุณผู้ชมนะมันมืดปะเนี่ยโอ้ตายแล้วเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบรถดำนะเอ้ยรถดำนะครับผมนะ อืมมาตรงนี้ก็เป็นหลุมนิดหน่อยอาจจะได้มาเสริมทับนะเนี่ยอาจจะได้มาซ่อมอีกแล้วเนี่ยโอ้ อะไรวะผมงงไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมเอ้ยอันนี้คืออะไรกันเนี่ยโอ้ย มันยากซะเหลือเกิน ปีมันยากซะเหลือเกิน เดี๋ยวพาไปพาเดี๋ยวพาไปหางานแบบว่าอ่าเล็กๆทำเนาะคือผมเปลี่ยนทางวิ่งเลยอ่ะคุณผู้ชมคือมันมันแบบว่ามันยุบดีจัดผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนมาวิ่งแบบว่าทางเอ่อทางเฉียงเลยเนาะ เนี่ยขึ้นมาวิ่งแบบ เฉียงเฉียงนะผมชอบอะไรที่มันเฉียงเฉียงนะครับผม ชอบอะไรเฉียงเฉียงนะครับคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวลองดูดิ ลองดู เออเออลอง นี่ลองดูครับลองดูไปครับไป ปัจจัยหลักคืออยู่กับคนขับเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับนะ อือโอ้โหมันดึงยากจังวะ ดึงยากจังครับเนี่ย อืดโอเค เฮ้ย ดึงมาครับดึงมาดึงมามาเลยครับมาเลย จดเลยครับจดเลยครับจดเลย อืดอือหือเอ้ยเอ้ย เอาว่าไปครับว่าป้า อืดอ่ะดึงมาครับดึงมา อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะยุบหรือเปล่านะคุณผู้ชมผมใส่เต็มกล่องอยู่แล้วครับเรื่องการใส่ดินนะผมไม่สนโลกอยู่แล้วนะครับผม นะผมใส่แบบว่า ผมใส่แบบเต็มกล่องอยู่แล้วนะครับผม อือป่ะ เนี่ยผมอัดเต็มกล่องอยู่แล้ว อ่ะจวดครับผมจวดครับ โอเคโอเคจัดไปเลยครับจัดไปละ นี่ เอาเต็มกล้องเลยลูกเพชรเต็มกล้องนะ มีเท่าไหร่อัดไปให้หมดอ่ะ อัดไปให้หมดครับผมมีเท่าไหร่อัดไปให้หมด รถขุดมันเร็วดีนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยแต่ว่ามันเร็วสู้ เกมฟาร์มไม่ได้นะ เกมฟาร์มมันปรับความเร็วได้นะอันนี้มันปรับไม่ได้นะ ถ้าปรับความเร็วได้เนี่ยผมอยากให้มันเร็วกว่านี้อีกนะ โอ้โหเริ่มเปื้อนแล้วว่ะคุณผู้ชมรถใหม่ถอดด้าม โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำทางให้ให้เขาลงก่อน เดี๋ยวให้เขาลงมาทางนี้ ชื่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถดำลงมาทางนี้นะครับผม โอ้ดึงอาร์มช้ามากเลยดึงอาร์มดันอาร์มเนี่ยช้า สวิงก็ช้านะแต่บูมบูมบูมก็ถือว่าเร็วนะบูมกับบุ้งกีนะโอเคนะครับผม แต่ว่าดึงองค์ดึงอาร์มอะไรเนี่ยก็ยังช้าอยู่นะครับคุณผู้ชมครับแหม วิ่งดินรอบที่ร้อยล้านไป เฮ้ยมันก็ยังยุบอีกเนาะ โอ้โหมันยังยุบอีกเลยคุณผู้ชม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาลุไอ้บ่อนี้มีมีปัญหาว่ะ บ่ออื่นไม่เคยมีปัญหาแม่งบ่อนี้มีปัญหาตลอดเลยเนี่ยโอ้โห เอาเอาว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงยังไงครับว่ายังไงว่ายังไงโอ้ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่คุณผู้ชม ผมไม่ได้ว่ะขึ้นไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม โอ้โหแม่งบ่อนี้แม่งมีปัญหาว่ะ อืดโอ้โห โอ้โห ไปพุ่งมาใหม่ดิ คือบ่อมันแบบว่าไม่มันไม่มีแรงส่งด้วยแหละอ่าเอาส่งมาแล้วอืด อืดโอ้โห โอเคขึ้นได้นะครับผม โอ้โหเกือบไม่รอดครับคุณผู้ชมครับโอ้ตายแล้วอะไรครับเนี่ย เกือบจะไม่รอดแล้วเชียว เอาแล้วครับผมเบิร์ด เบื่อชนไปแล้ว ชนไปแล้วครับผม อันนี้เป็นหอคอยนะคุณผู้ชม หอคอยนะไม่ใช่หอคอยหอหอคนนะครับ เมื่อกี้เราเราลูดไอ้นี่มาเลยว่ะ โอ้ไปครับไป โอเคครับผมดำครับดำ อือมาเอาแล้วครับผมมาเลยไปเลย ไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย เอาละเฮ้ย เดี๋ยวเอารถบดไปบดให้มันแน่นก่อนเนาะคุณผู้ชมเนาะ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวโอ้ ผมไม่อยากซ่อมอีกแล้วลูกพี่เอ๋ยแต่ผมรู้จักทรงแล้วผมว่าต้องได้เอามาซ่อมอีกอีกแล้วเนี่ยดูดิตรงนี้ยุบลึกเลยเนี่ยโอ้โห แย่จัดละโอ้อันนี้ ไม่ค่อยดีเลยว่ะคุณผู้ชมเอ้ยอาการไม่ค่อยดีเลยเว้ย อะไรของพี่แกวะเนี่ยเออลงไปนะไว้ มาบดไป เดี๋ยวต้องเอาดินมาเติมตรงนี้อีกแล้วเนี่ย ดูจากทรงแล้วนะ ปึ๊บถอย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  สายอะไรครับถอยอะไรสายอะไร สายอะไรสายอ่าโอ้โหยุบจริงด้วยคุณผู้ชม ต้องเอาไอ้นี่ว่ะต้องเอารถต้องเอารถ เจ ซี บี ว่ะ ต้องเอา เจ ซี บี มา standby ไว้เลยอ่ะ นะครับผม โอ้โห มานี่โอเคครับผมเวลาหมดหมดเวลาครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ ง่วงนอนว่ะไอ้บ้า